เฟอร์นานโด คาร์โร ผู้อำนวยการใหญ่ของสโมสรไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่น สโมสรดังในบุนเดสลีกาเยอรมนี ได้ออกมาปฏิเสธเรื่องมีค่าฉีกสัญญาของชาบี อลอนโซ กุนซือคนเก่งที่มีข่าวเชื่อมโยงกับหงส์แดงลิเวอร์พูล บาเยิร์น มิวนิก และเรอัล มาดริด 3 สโมสรเก่าของเขาอยู่ โดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่าอลอนโซนั้นมีค่าฉีกสัญญาที่จะทำให้เขาสามารถย้ายไปคุมทีมอื่นได้ก่อนหมดสัญญากับเลเวอร์คูเซ่น ซึ่งอลอนโซเองที่ทำผลงานได้ดีกับทีมห้างยาในเวลานี้ ได้ตกเป็นข่าวว่าจะเป็นแคนดิเดตนายใหญ่คนใหม่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลต่อจากเจอเก้นคล็อปที่อาจวางมือ เช่นเดียวกับบาเยิร์นมิวนิกที่ยังไม่ประทับใจผลงานของโทมัสทูเคิลเท่าไหร่ รวมถึงเรอัลมาดริดที่ต้องการจะหาตัวตายตัวแทนต่อจากคาร์โล อันเชลอตติ ที่มีข่าวว่าตัวเขานั้นจะไปคุมทีมชาติบราซิลหลังจบฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามบิ๊กของเลเวอร์คูเซ่นก็ออกมาปฏิเสธข่าวดังกล่าว โดยบอกว่าในสัญญาของกุนซือชาวสเปนไม่ได้มีเงื่อนไขนี้อยู่ โดยคาร์โลกล่าวกับเบนเจคอบนักข่าวดังว่า ไม่ คุณไม่จำเป็นต้องมีเงื่อนไข เรามีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับชาบี อลอนโซ และเขารู้ว่าเราเป็นสโมสรที่จริงจังแค่ไหน แต่สุดท้ายเราจะไม่บังคับใครให้อยู่ ถ้าเขาไม่อยากอยู่ เราอยากให้เขารู้สึกว่ามีความสุขที่ดีกับเรา จนเขาอยากอยู่จริงๆ และนี่คือวัตถุประสงค์ของเรา ไม่มีอะไรในกระดาษเลย แต่บางครั้งข้อตกลงที่ไม่ได้ระบุไว้ในกระดาษก็เป็นข้อตกลงเช่นกัน เรารู้ว่าถ้าเขาจำเป็นต้องเคลื่อนไหวในอนาคต เราจะคุยกัน และหวังว่าเราจะไม่ต้องทำเช่นนั้น เพราะเขาจะอยู่ต่อ และตัวเขานั้นมีความสุขที่อยู่ลิเวอร์คูเซ่น